รายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เรื่องเด่นประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมงานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล พระชนมพรรษา หก รอบ เวลา เจ็ดนาฬิกา นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเด่นชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเด่นชัย พร้อมคณะครู ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และทำบุญตักบาตร ถวายเป็นพระราชกุศล ณ หอประชุมอำเภอเด่นชัย เวลา เก้านาฬิกา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ วัดแพะร่องหิน ตำบลแม่จัว อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ เวลา สิบเก้านาฬิการ่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนถวายพระพร ชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันพุธที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายสมชายเด็ดขาด ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดแพร่ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเด่นชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์น้องพี่เสริมพลังต้านยาเสพติดรุ่นที่สามและรุ่นที่สี่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดแพร่ ณ สโมสรนายทหาร ค่ายพระยาชัยบูรณ์ กองพันทหารม้าที่ สิบสอง กองพลทหารม้าที่หนึ่ง ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเด่นชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย พร้อมคณะครูและนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเด่นชัย เข้าร่วมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมขยะระดับพื้นที่ภาคเหนือตอนบน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง จากโครงงานสร้างสรรค์เครื่องประดับด้วยมือเรา และรางวัลชมเชย การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านนวัตกรรมจากขยะเรื่อง Air Bubble หน้าสลี ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปาง ตำบลศาลา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง วันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเด่นชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเด่นชัย พร้อมคณะครู และบุคลากร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเด่นชัย เข้าร่วมการประเมิน สกรระดับตำบลต้นแบบ ห้า ดี พรีเมียม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เป็นต้นแบบด้านการพัฒนา สกรตำบล ให้มีประสิทธิภาพ อันเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ การจัดการศึกษา ให้กับประชาชนในชุมชน โดยมีท่านผอ.ขวัญหทัย จารุจินดา เป็นประธานคณะกรรมการในการประเมิน ณ สกรระดับตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางมาลัยขอนดอก ผู้อำนวยการกศนอำเภอเด่นชัย ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเด่นชัย พร้อมคณะครู บุคลากร และนักศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ ระดับอำเภอเด่นชัย ร่วมถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ณ วัดศรีคีรินทาราม ตำบลเด่นชัย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่